สวัสดีครับ อยู่กับลุงน้อยชาวไร่ครับ วันนี้มาเจอแล้วครับ ยันมา สองค่ายวันนี้เจอกันอีกแล้ว อีกค่ายแมกนัม อีกค่ายยันมา TF85 LM นะครับ โครงกระทิงหางแดง KS 72
ป่าหน้าจุดนะ ป่าฮะเนี่ยปักเป็ดแล้วอย่างนี้ไม่เอาแล้วไงปัก
หางยังใหม่อยู่เลยครับ
ไม่เอาแล้วมันจะปราบแล้ว
หางนี้ออกจากร้านนี่นะเพื่อน งวนเหงหลี กำแพงเพชร
แล้วใส่57 57กับใส่นี่ มาใส่แล้ว เดี๋ยวผมจะ
อีกคันเป็น แมกนัม 155 พัด โครง กระทิงหางขาว ซุปเปอร์ KS คันนี้ออกจากร้านใต้ฟ้า
ออกยังไงนะข้าวก็
ครับเดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับ
อายุเลยโยบอกข้าวไม่ถึง100 วันเลยเกี่ยว
ว่าเสียงไหนจะเพราะกว่ากันเพื่อน
ใจร้อน ทีเป็น10ไร่ได้ข้าวแสนนึง
ๆสวยๆเลยครับ
โยมาพูดมันเปล่าเปล่านะ ตีมันแตกแล้ววันนั้นไปจับดูแล้วมันบอกแรงมาดูที่นะไอ้แตกเลยนะ
วิ่งดีครับ โค้งตากระทิง
รถพวกสักลิงพวกนี้ลุ่มเดียวโอ้โห ออกกระจายเลย เอาไล่ๆกันนะเอาดูสมบูรณ์นะ
นิ่มเลยเพื่อนเสียงนิ่มมาก รุ่นนี้เป็นรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะ มารีวิวให้เพื่อนๆ FC ดูกัน แตะติดมือได้จังเลยเพื่อน แน่นอนเลย เสียงท่อเพราะมาก เสียงนิ่มๆเลยเพื่อน ครับเดี๋ยวฟังอีก เครื่องนะครับ อันนี้เป็นแมกนัมนะ แมกนัม155พัด ไม่เคยหอบครับ หอบเป็นช่วงๆหอบเป็นทีๆครับ ถ้าชอบก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงน้อยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้ลุงน้อยด้วยนะครับ ครับวิดีโอชุดนี้ก็ สวัสดีครับ